สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห มานั่งนี่ มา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  มา นั่งตรงกลางนั่งตรงกลางนั่งตรงกลางอุ้ย ทุกคนเอ้ยคุณพระคุณเจ้าชุดอะไรระยิบระยับขนาดนี้ นะ ยิ้มบางๆยิ้มบางๆอย่าเยอะยิ้มบางๆยิ้มบางๆไอ้ เออเอาเอาไมโครโฟนไหมจ๊ะ อายินดีต้อนรับน้องๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ อ่ามีมีป้ายไฟด้วยวันนี้มีป้ายไฟด้วยวันนี้พี่เอสของเรานะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับเป็นเป็นครั้งแรกที่มาที่นี่ส่วนเต๋ากับบาสเราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับผม ก็เอาไม้จ่อปากจ้ะเอาไม้จ่อปากจ้ะไม้จ่อปากเออเอออุ้ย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 อ่าเหนื่อยไหมจ๊ะ เหนื่อยไหมจ๊ะวันนี้
ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยครับ พี่เอสเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยครับ
พี่บาสเหนื่อยไหมจ๊ะ แฟนคลับเหนื่อยมาก
มีใครมาใครมาเจ็ดโมงเช้าอ่ะ
นี่มีคนมาเจ็ดโมงเช้ามีคนมาเจ็ดโมงเช้าไอ้ยกมืออ้าวคนนี้คนนี้คนนี้แปดโมง ข้างหน้านี้เก้าโมงเออข้างหลังมันเพิ่งมานะฮะผมอย่าไปสนใจเลยข้างหลังมันเพิ่งมา
มาก่อนหลังนิดนึง
มาก่อนเรานิดนึงนะพูดเล่นพูดเล่นจริงๆมาตั้งนานแล้วก็
มาเจ็ดโมงเช้า เจ็ดโมงเช้าเหมือนกัน
เจ็ดโมงเช้า
แล้วใครมาที่หลังสุดผม
เฮ้ย คืออย่างนี้ทุกคนเทวาลัยเรามันหายากเทวาลัยเราหายากนะครับ
ไม่ก็หาง่ายครับหาไม่ยาก
แล้วก็อุ้ยตายนี้พี่อุตส่าห์ช่วย
หาง่ายแต่ว่าผมตื่นช้า
เออพอพี่พี่นั่งพี่นั่งกับพวกหนูๆเนี่ยพี่ดูเตี้ยไปเลยอ่ะ เนาะเพราะว่า
มันมีหัวหมอน
มีมีหัวบอลเดี๋ยววันหลังหนูเอามาให้พี่หนึ่งอันได้ไหมจ๊ะมาใส่ตรงเนี้ยเอาสีขาวนะ
แล้วแล้วทำทำพิธีใช่ไหม
ได้ได้ไม่เป็นไรพี่ไม่เหมือนชาวบ้านอยู่แล้วเออแต่ชาวบ้านรู้ดีเนาะเอออ่ะโอเคขอบคุณทุกคนที่วันนี้นะมาเจอกันที่นี่เป็นเกียรติกับเทวาลัยของเราแล้วก็เป็นการสร้างความสุขให้กับพี่ๆแม่ๆป้าๆคุณย่าคุณยายทุกๆคนนะครับทุกคนปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยนะในความเมตตาของปรบมือเยอะไม่ได้เพราะว่าถือมือถืออยู่นะครับผมอ่าโอเคทุกคนครับวันนี้นะครับทั้งสามท่านได้มาอยู่เบื้องหน้าพวกเราแล้วเมื่อกี้ก่อนหน้าที่จะเจอน้องๆทั้งสามที่ได้มีการสวดมนต์ขอพรให้กับทุกคนแล้ว น้องยังตื่นเต้นอยู่ไหมครับกับการมาเทวาลัยครับ
ไม่ตื่นเต้นแล้วครับ
ไม่ตื่นเต้นละเริ่มเบื่อละเริ่มเบื่อละเริ่ม
เบื่อ
อ๋อไม่ได้เบื่อไม่ได้เบื่อ ถ้ามีครั้งหน้ามาอีกไหมครับ
นะครับ
ครับครับคุณทีมงานพี่
มาครับ
มา
แต่ว่าครั้งหน้า หน้าต้องมีเอสเหมือนเดิมนะครับ
เออหางานกันพี่เอสครับ เมื่อคืนพี่อ่ะ ตั้งแต่เที่ยงคืนอ่ะ ซ้อมร้องเพลง ถึงตีสาม เนี่ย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 เปิดเปิดเพลงอยู่สองสามเพลงเลยวนไปวนมาวนไปวนมานะครับสรุปฉันร้องไม่ได้ฉันแก่แล้วเออนะก็ก็อะไรนะ เธอเธอเธอให้เขามาร้องด้วยเหรอ จะให้พี่บาสจะให้พี่บาสร้องเพลงทุกคน เธอถามเขาหรือยัง เหรอ บอกพี่บาสร้องเพลงให้พวกเราฟังได้ไหม
พี่บาสนี่ถ้างานไม่ใหญ่จริงไม่ร้องนะ
ถ้างานไม่ใหญ่จริงไม่ร้องนะ
แต่งานนี้ใหญ่มากครับ
งานนี้ใหญ่มากทุกคน โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราร้องตอนตอนเราสวดมนต์จบแล้วแล้วก็รำเสร็จแล้วนะ
จริงแล้วร้องพร้อมสวดมนต์ก็ได้นะ
ร้อง
เพราะเสียง
อย่างนี้พี่พี่สวดมนต์แล้วน้องร้องคนละเพลงได้ไหมพร้อมกันทีเดียวเลย
ร้องร้องเสียงคล้ายพระเลยนะ
คล้ายๆพระอยู่แล้วใครใครร้องเสียงคล้ายๆพระ
ครับผม
พระเหรอครับ
เป็น character ครับอาจารย์
เป็น character เนาะ
ใช่ครับ
เออนะโมตัสสะภะคะวะโตอย่างนั้นเหรอ
ใกล้เคียงครับอาจารย์
ขอขอขอสักประโยคนึงก่อนขอสักประโยคนึงก่อน สักประโยคนึงก่อน
กระท่อมเขาทุกคนอาจจะคาดหวังว่าบาสจะร้องกระท่อมสาวเมินใช่ไหมครับ
อ่า
ว่าวันนี้เราไม่แล้วตอนนี้บาสกำลังซ้อมเพลงใหม่อยู่
เพลงใหม่ทุกคน อ่า
นานๆสักทีหนึ่งแล้วกันนะ
อ่า โอเคโอเคโอเค ทุกคนอยู่ในความสงบจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนจ้า ไม่ไม่ได้ไม่ก็ได้
ไม่
อ่า
ชุดมันไอ้นี่ไงมันถึงจะ
เดี๋ยวเสียงมันไม่ออกนะพี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวชุดมันขูดกันข้างหน้าเลยลูกข้างหน้าเลยลูกข้างหน้าเลยลูกข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยยืนยืนมา เอากรี๊ดทีนึงกรี๊ดทีนึง
นานเหลือเกินที่ไม่ ได้รัก ความคุ้นเคยเดิมๆจากคน รู้ใจ พอแล้วพอแล้ว
เขาน่ารักเขาน่ารักป่ะ เออโอ้ปกติมากันสองคน อันนี้มีเอกมาด้วยนะครับดีใจมากเลยนะครับก็ตามพี่ก็ตามไปดู นะว่าน้องมีผลงานอะไรยังไงบ้างแล้วก็รู้สึกตื่นเต้น ตื่นเต้นกว่าลูกศิษย์ลูกหาตื่นเต้นมากวันนี้เราตื่นแต่เช้าเลยตื่นแต่ นอนตีสามตื่นเช้า ตื่นมาฉี่แล้วไปนอนต่อ นะครับแล้วก็ตื่นมาฟังเพลงต่อว่าวันนี้จะมาตอบแทนแฟนคลับด้วยการที่อาจารย์ทีจะร้องเพลงให้สนุกไม่ได้ เออนะมันเหลือแบบกว่าแรงฉันมากเลยนะครับผมก็ โอ้โหยอดวิวเท่าไหร่แล้วอะเพลงอะ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าคุณพระคุณเจ้านะครับนี่ใช้ให้คนในครอบครัวฟัง นะเปิดขับรถก็เปิดเปิดเนื้อร้องแล้วก็ เออมันมีอยู่เพลงนึงที่สองคนนี้ไปทำอะไรข้างหลังนะ เออใช่ใช่ใช่เต้นใช่ไหมเต้นใช่ไหมเต้นใช่ไหมเออ ของพี่แบงค์เนาะอ่าโอเค ถามหน่อยเนี่ยสัมภาษณ์ เต๋ากับบาสแล้วก่อนหน้านี้สองงานแล้วพี่เอกครับ เรามีความศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไงบ้างจะเรานับถือใครอะไรยังไงอยู่บ้าง
อ๋อนับถืออยู่แล้วครับนับถือจริงๆนับถือพ่อแก่
อ่า
แล้วก็ แล้วก็พระพิฆเนศแล้วก็พญานาคนะครับผมนับถือ
ครับ ก็คือเทพแห่งการแสดง
ใช่ครับ
เทพแห่งความราบรื่นนะครับอย่างที่เมื่อกี้เล่านะพ่อแก่ท่านเป็นบริวารของพระศิวะ
ใช่
พระศิวะเป็นพ่อของพระพิฆเนศ พระพิฆเนศเป็นเทพแห่งความสำเร็จพญานาคเทพเจ้าแห่งความราบรื่นและการมีเงินทองการมีความสำเร็จที่สมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เชื่อเหลือเกินว่าไม่ว่าจะเป็นคณะลิเก ลูกทุ่งลูกกรุงศิลปินดาราทั้งหลายเขาก็จะมีการบูชาอยู่ประมาณนี้แหละนะพระพิฆเนศนะพญานาคพ่อแก่เราก็จะมีกันอย่างนี้นะครับผมวันนี้พี่จะมาทำพิธีสวดมนต์ขอพรให้น้องๆทั้งสามเมื่อกี้ขอพรให้แฟนคลับแล้ว ให้สิ่งสำคัญที่พี่สวดมนต์ขอพรให้แฟนคลับคือให้พวกเขาอายุยืน จะได้อยู่กับพวกเราจะได้มาที่นี่นะจะได้แบบคือเข้าใจนะว่ายิ่งแก่ยิ่งต้องตื่นเช้าแล้วก็แบบมาได้เร็วไงใช่ไหมเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวน้องๆมาเดี๋ยวพี่ๆเขาก็จะมาแบบหกโมงอ่ารอบนี้ ตอนนี้เจ็ดโมงใช่ไหมเดี๋ยวรอบต่อๆไปอาจจะมาตั้งแต่ทุ่มหนึ่งของวันก่อนหน้าอะไรแบบนี้ก็มีการขอพรให้แล้วนะครับแต่เดี๋ยว จะขอพรให้น้องๆทั้งสามคนถามหน่อยจ้ะเอาไม้จ่อปากจ้ะไม้จ่อปากจ้ะอืมครับ เฮ้ยครับยังน่ารักเลยโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย อุ้ อุ้ยเจ็บตึงเหรอ อ๋อโอเคอ่ะ อยากขอพรเรื่องอะไรเป็นพิเศษวันนี้
ขอให้แข็งแรงครับ
ขอให้แข็งแรง นะเพราะว่าการแสดงของเรามันต้องใช้แรงเยอะอดหลับอดนอนเนาะ
ครับผม
นอนหรือยังจ้าวันนี้
นอนนะครับ
นอนแล้ว
ตอนตีห้าเมื่อคืน
นอนนอนตอนตีห้าเดี๋ยวต้องมีไปที่อื่นต่อ
ก็เล่นแค่แค่ที่ไหนนะ
ที่ไหนนะ เออ เออเดี๋ยวเขาขับตามกันไป เขาขับตามกันไปนะครับโอเคขอให้สุขภาพแข็งแรงครับพี่เอสครับขอพรอะไรดีวันนี้อยากได้พรเรื่องอะไร
เอ๊ะขอพรอะไรวะ ตอบไม่ถูกแน่
ตอบไม่ถูก
ส่วนใหญ่ก็ถ้าเกิดทำทางด้านนี้ก็อาจจะเป็นร่างกายแล้วก็
อืม
สุขภาพที่แข็งแรงให้เรามีสติ เราจะได้ จำบทได้
อ่า
จะได้จำคิวได้
ขอให้คนเมตตา
อ่า
ขอให้คนเมตตา
ขอเมตตาขอให้ เวลาแต่ว่าส่วนมากทำบุญเนี่ยก็จะขอให้แฟนคลับเนี่ยส่วนมากขอให้เขารวยๆอะไรเงี้ย
ขอให้แฟนคลับรวยๆทุกคนอ่า
จะพูดอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
ก็พูดประมาณนี้นะครับ
แต่ตัวเองไม่ไม่ไม่ได้เคยขออะไรให้ตัวเองเท่าไหร่ส่วนมากนะ
เห็นไหมน่ารักนะประเสริฐดีมากเลยขอบคุณหน่อยขอบคุณหน่อยขอบคุณหน่อยชอบมากเลยขอบคุณมากการขอพรให้ได้ผลทุกคน ขอ พรให้คนอื่นขอพรให้คนที่เรารักการที่น้องเขาเลือกที่จะขอพรให้แฟนคลับนั่นแปลว่าเขาแคร์ห่วงใยแฟนคลับอยากให้แฟนคลับอยู่ด้วยกันไปนานๆโอ้ขอบคุณมากเลยครับโอเค ขอให้มีความสุขน้องบ้าขออะไรดีคนนี้
ก็คง คล้ายๆกันนะ
คล้ายๆกัน
ใช่ครับ
นะครับโอเค เดี๋ยวเราจะสวดมนต์ ให้น้องๆทั้งสามมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงจะได้แสดงให้พวกเราชมต่อไปนานๆและขอให้น้องๆมี มีความก้าวหน้ามีชื่อเสียงที่โด่งดังมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆนี่คือการงานก้าวหน้านะครับขอให้ร่ำรวยจะขอให้น้องทั้งสามแล้วก็แฟนคลับทั้งหมดให้ได้ร่ำรวยเงินทองนะครับและที่สำคัญวันนี้จะขอรบกวนน้องๆทั้งสามคน เหมือนคราวที่แล้วนะคือ จุดเทียนให้นิดนึงคนละเลข เทียนเนี่ยคือต้องบอกว่าเลขของน้องเต๋าน้องบาสออก อับ ออกสามตัวตรง ใช่ คราวก่อนคราวก่อนเราจะมีการเอาเทียนเอาเอาเอาตะเกียงวนแล้วก็ปัดไฟให้รู้สึกว่าไหม้มือน้องไปใช่ไหมครับ นิดนึง ตอนแรกอะน้องเขาไม่ได้บอกบาสไม่ได้บอกนะครับมีการเอาตะเกียงอารตีนะผมถวายให้องค์เทพเสร็จยื่นให้ทุกคนใช่ไหมทำได้ใช่ไหมแล้วก็น้องทั้งสองก็จะเอามือปัดไฟให้ทุกคนรับกันถูกหวยร่ำรวยกันทั่วหน้าไม่มือน้องอ่ะผมดูในในคลิปอ่ะ เออ มันไม่ ขนลุก เออแต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรมากใช่ไหมอ่าโอเค
งั้นเดี๋ยวพอจุดธูปแล้ว ยังไม่ต้องรีบซื้อครับรออีกสองงวด
ไม่ไม่ไม่
เพราะว่าเพราะว่าดีเลย์ไปสองงวดใช่ไหม
แล้วดีเลย์ไปสองงวด คนละหนึ่งเล่มจ้ะมันจะเป็นเทียนแบบนี้นะครับ
อ๋องวดหนึ่งอาจจะออกฮานอยอาจออก
ไม่ใช่ ใช่แล้วนี่จะเป็นแบบนี้นะ เออพอเราจุดปุ๊บข้างล่างมันจะปรากฏเป็นตัวเลข เออนะใช่เพราะว่า
เอามาจากไหนนะฮานอย เอามาจากไหนนะ
โอ้โห
ตาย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 
พวกเองนี่นะ
เออโอกาสหน้า มากันครบคณะเลย
จะไปรำกันตรงไหน
ไม่ไม่ต้องรำเขาไม่ได้อยากดูเราเขาอยากดูหน้าเราเฉยๆครั้งหน้านี้พาพี่แบงค์มาด้วยเนาะเดี๋ยวเราเชิญมาอันนี้ไม่รู้นะมาแล้วมานั่งเรียนกันตรงนี้นั่งเรียนกันตรงนี้ไม่ต้องรำไม่ต้องแสดงอะไรทุกคนมองแล้วก็ไลฟ์สดถ่ายรูปสามชั่วโมงเต็มๆ โอเคไหมได้ไหม ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องแต่งตัวแบบนี้ก็ได้ใส่ชุดน่ารักน่ารักเสื้อยืดกางเกงขาสั้นมา น่ารักนะเห็นไหมคล้ายๆทอล์กโชว์ เออ
สี่คนทอล์กโชว์
อ่ะใช่ใช่ พี่เอสเขางงมากมันทำอะไรกันวะ มันเตรียมอะไรแล้วมันมาเล่นอะไรกัน โอ้ รอบต่อไปพี่เอสมาไหมคะ
ถ้าเพื่อนมาก็มาครับ
แล้ว
เอ็ดเขาเป็นคนติดเพื่อน
อ๋อเป็นคนติดเพื่อนแล้วทำไมครั้งที่แล้วไม่มาครับ เพื่อนไม่ชวน
ชวนชวนครับ
อ๋อเพื่อนชวนอ๋อโอเค
ออก ออกออกอีเวนต์อยู่
อ๋อออกอีเวนต์อยู่
เป็นคนไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยครับ
อ่า
ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยไปไหน
เห็นว่านี่เป็นงานแรกที่ออกมาแบบนี้เลยเนาะใช่ไหมประมาณนั้นนะ
เออถ้ามาลำก็อย่างเงี้ยครับส่วนมากจะ
อ๋อ
ไม่ค่อยรายการยังไม่รับครับ
โอ้
แต่แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้เริ่มรับแล้วครับ
เป็นเกียรติมากเลย
ก็ไปถ่ายรายการเหมือนกันครับรับแล้ว
ครับผม
ก็จะถ้าเพื่อนมาผมจะถามตลอดว่าถ้าไปไหนถ้ามีเพื่อนผมไปถ้าไปคนเดียวผมไม่ไป
โอ้ เป็นคนติดเพื่อนเนาะ
ทำทำตัวไม่ถูก
ทำตัวไม่ถูกเออ
ตัวไม่ถูก
นะครับผมก็ เราเพื่อนเพื่อนสองคนนี้เป็นยังไงบ้างในความคิดของเรา
อ่ะโอ้ยนี่เพื่อนรักอยู่แล้วครับ
เพื่อนรักอยู่แล้ว
เออ ยี่สิบเอ็ดปี
ยี่สิบเอ็ดปีรู้กันหรือเปล่าเนี่ย
อยู่ด้วยกันมา
รู้เหรอรู้รู้
เนี่ยอยู่ด้วยกันมาตลอดเลยครับ
อยู่ด้วยกันมาตลอด
ตั้งแต่เด็กเลยครับ
ตั้งแต่เด็กเลย
ตั้งแต่อายุสิบสามนะประมาณนั้น
โอ้
เนี่ยสามคน
เติบโตมาด้วยกันต่อสู้ฝ่าฟันมาด้วยกันจนมีชื่อเสียงทุกวันนี้นะ
ใช่ครับ ก็นั่งคุยกันตลอดแบบว่า
ครับ
เห็นทุกอย่างของเพื่อนแบบว่า
เห็นอะไรของเพื่อน
ได้ แล้วเห็นนะ
เห็นเห็นเห็น
หมายถึงว่าพัฒนาการที่แบบว่า
ตั้งตั้งแต่เล็กจนใหญ่
ล่าสุด
โตจนโต
ยังพูดกันอยู่เลยครับว่าดีใจกับเพื่อนเขา
อ๋อ
แล้ว
โอเค
ว่า แบบแฟนคลับเยอะอะไร
ครับผมแฟนคลับเยอะทั้งสามคนแหละ
เออก็ดีใจ
พี่ก็ไปตามทั้งสามคนแล้วเดี๋ยวเจอกันรอบหน้าเจอกันรอบหน้าถ้าพี่เอสมาด้วยผมจะ ร้องเพลงให้ทุกคนฟัง ผมจะขอแค่อยู่ตรงนี้นะแล้วพวกเขาเนี่ยให้ให้เขารำให้เขาเต้นเป็นแดนเซอร์ผมโอเคไหมโอเคเออโอเคโอเคโอเค โอเคมา ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้น้องๆก็จะต้องไป งานต่อนะครับวันนี้ เสร็จแล้วจะทำอะไรต่อกับแฟนคลับต่อไหมครับ อ่าโอเคทุกคนผมขอนิดเดียวนะ เวลาเจอ วันนี้มีสามคน แล้วก็เหนื่อยกันแล้วนอนก็น้อยด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเจอน้องๆแล้วจะถ่ายรูปจะเซลฟี่จะอะไรกันให้เร็วนิดนึงนะครับเกรงใจเนาะเพราะว่ายังไงเราต้องตามไปดูอีกงานหนึ่งอยู่แล้วนะครับให้น้องเขาได้พักร่างบ้างนะครับสงสารเราอยู่คืนนี้อยู่ถึงกี่โมงถ้าถ้าไปงานต่อ
ถ้าคืนนี้แหละครับ
ใช่เอาอีเลยเอาอีเลยอีเลยไม่ใช่คืนคืน ตีสามเลยเหรอ ตีสามตีสี่ เราเราทรมานเขาเนาะเรื่องถามว่า
แต่ว่าตอนคืนไม่เหนื่อยนะ
ตอนคืนไม่เหนื่อยทำไมอะครับ
ไม่ มันไม่ใช่ชินสิ มันเหมือนมัน
มันไม่มีไฟแดงๆแบบนี้
ร่างกายมันอาจจะต่ำกลางคืน
อุ้ย
อันอันนี้ก็ทำทำแล้วเดี๋ยวผมจริงๆแล้ว เราคุยกันนะครับเรื่องนี้คุยกัน
ครับ
ถ้าถามว่ามัน มันเหนื่อยไหมมันก็ถ้าให้ผมตอบตรงๆผมคนตรงๆนะเหนื่อยครับ ที่ต้องอยู่ลาแฟนคลับแต่ว่ามันมีความสุขเพราะว่าพวกผมไม่เคยเป็นแบบนี้ครับ
อ่า
ถ้าไม่มีเขามานี่ผมคิดว่าพวกผมก็คงจะมาไม่ถึงนี่แน่ๆอะไรเงี้ยก็คืออยากจะถ่ายรูปอยากจะคุยด้วยตลอดเลย
ครับ
ครับแต่บางครั้งก็ มันไม่ไหวจริงๆก็แต่แฟนคลับก็เข้าใจแต่อย่างเต๋านี่จะหนักกว่าพวกผมหน่อยเยอะไม่หน่อยเยอะมาก
ครับ อ๋อ ครับ
เพราะว่าเต๋าเขาแฟนคลับเยอะนะ
ครับ
ก็เข้าใจแหละ แต่ว่าดีใจนะครับอยากให้ อยากให้มาเยอะๆนั่นแหละ
อืม
อยู่ได้สบายเช้าก็อยู่ได้
โอเค เราจะอยู่ด้วยกันทุกเช้าอะไรอย่างเงี้ยวันนี้วันนี้เจอเต๋าประโยชน์แรกที่พี่ถามคือได้นอนหรือยัง เนาะเพราะว่าเห็นน้องเขาก็จะแบบเหนื่อยนะแล้วก็พี่ก็แอบไปดูไลฟ์สดของน้องๆทั้งสามนะก็เห็นอุ้ยแฟนคลับหลั่งไหล เพิ่งผ่านวันเกิดได้วันที่สองแล้วครับอายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะเออเดี๋ยวอายุเท่าไหร่จ๊ะปีนี้ สามสิบสาม
สามสิบห้าปี
สามสิบห้า
สามขวบห้าเดือน
ยังโตไม่เต็มที่เราจะเฝ้าพัฒนาการของเราจากเล็กจนใหญ่นะเออจากเล็กจนโตนะครับผมโอเคโอเคมา ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมา ลุกลุกลุกอ่ะทีมงานมาช่วยเก็บไมค์หน่อยจ้า
รำใช่ไหมครับ
แต่วันนี้จะรำ
ก็คุยกับน้องเต๋าน้องบาสแล้ว เต๋า
เออ
ไงเพื่อน
ว่า
วันนี้ครับ วันนี้ ไหนๆก็มา ถึงสามคนแล้วเดี๋ยว วันนี้เราจะรำถึงสอง รำรำสองชุด
สองชุดเลย
สอง
มีมีรำถวายมือแล้วก็มีรำ
ทำบุญมาดีนะพวกคุณ นะ อ่า โอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเก้าอี้ตรงนี้ไปให้หน่อยครับ เก้าอี้ตรงนี้ครับผม อ่ะแล้วก็เดี๋ยวขอขอเก็บไมค์นิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาไมค์ให้หน่อย ใช่เดี๋ยวไหว้ก่อนเดี๋ยวไหว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราไหว้องค์เทพก่อน ขออนุญาต